โยดาตัดเชือกขโมยแพะของปาเกียวแล้วรีบยัดแพะใส่ไปในตู้ปาเกียวหันมาไม่เจอแพะจึงวิ่งมาถามพวกโยดาพวกโยดาก็เหลี่ยมบอกว่าฉันเห็นมันวิ่งไปทางนู้นจังหวะที่ปาเกียวไปหาแพะโยดารีบเปิดตู้แล้วเอาแพะหนีไปโยดาจ่ายเงินให้ซูดานแล้วบอกว่าแพะนี่เป็นของฉันคนเดียวโยดากำลังเอาแพะกลับแต่ดันมาเจอปาเกียวซะก่อนโยดาจึงรีบยัดแพะลงถังขยะสมโจยที่เห็นแบบนั้นจึงรีบเอาเสื้อที่ทำงานมาใส่แล้วทำเนียนว่าจะเอาขยะไปทิ้งแต่โยดาไม่ยอมปาเกียวมาเห็นถามว่ามีอะไรกันสมโจยบอกก็ไอโยดาไม่ยอมให้กูเอาขยะไปทิ้งนี่กูทำงานเป็นคนเก็บขยะนะเว้ยปาเกียวบอกโยดาว่าเออจะไปยุ่งอะไรกับมันให้มันทำหน้าที่ของมันสิเมื่อปาเกียวเดินผ่านไปโยดาวิ่งตามสมโจยมาแต่ก็พบว่าสมโจยขโมยแพะไปแล้ว โยดาทำการเจาะถังเพื่อขโมยน้ำมันสมโจยผ่านมาเห็นจึงแอบมองไกลๆเมื่อได้น้ำมันแล้วโยดากับเพื่อนก็รีบเอาไปซ่อนโยดาทดสอบว่าถ้าติดไฟแสดงว่านี่คือน้ำมันจริงเมื่อมั่นใจแล้วว่าคือน้ำมันจริงโยดาจึงรีบเอาซ่อนเก็บไว้จังหวะนั้นสมโจยรีบทำเนียนว่ามารอรถเมล์อยู่เมื่อโยดาเดินผ่านไปสมโจยจึงรีบขโมยน้ำมันแล้วเอาน้ำเปล่ามาใส่แทนโยดาพาเศรษฐีมาซื้อน้ำมันเศรษฐีบอกนี่มันไม่ใช่น้ำมันนี่โยดาบอกใจเย็นเดี๋ยวทดสอบให้ดูโยดาจุดไฟแล้วโยนใส่แต่ไฟก็ไม่ติดสมโจยที่มองอยู่ไกลๆคิดในใจว่ามันจะไปติดได้ไงก็น้ำมันอ่ะกูขโมยมาแล้ว ซูดานเหลี่ยมเลือกแตงโมแล้วแอบส่งให้โยดาส่วนปาเกียวก็มัวแต่ล้างไม่ได้มองซูดานบอกไม่ซื้อดีกว่าไปและปาเกียวสังเกตว่าแตงโมหายไปจึงวิ่งตามหาซูดานโยดาได้จังหวะจึงรีบยัดแตงโมลงหลุมปาเกียวกลับมาเห็นว่าแตงโมหายไปรู้สึกไม่ปลอดภัยจึงรีบเก็บแตงโมเพื่อจะกลับบ้านโยดาได้จังหวะจึงรีบยัดแตงโมใส่ถุงแล้วเอาไปซ่อนพวกซูดานมาถึงจะเอาแตงโมแต่แตงโมกลับหายไปโยดาเหลี่ยมบอกว่าปาเกียวเห็นเลยเอาไปหมดแล้วจังหวะซูดานเดินจากไปโยดารีบเอาแตงโมเพื่อที่จะไปขายเอาตังคนเดียวพวกซูดานบังเอิญเห็นจึงไปฟ้องปาเกียวแล้วให้ปาเกียวปลอมตัวเป็นเจเจไปซื้อแตงโมปาเกียวไปหลอกซื้อโยดาแล้วบอกว่าเอาอันนี้ลูกหนึ่งจ้ะจังหวะที่โยดายื่นแตงโมมาให้ปาเกียวเปิดเผยตัวตนพร้อมกับบอกโยดาว่ามานี่มาเจเหมา โยดาตัดเชือกเพื่อขโมยแพะของปาเกียวแล้วให้สมโจยซ่อนไว้บูบูกำลังมารับแพะคืนแต่เห็นว่าแพะหายไปหนึ่งตัวปาเกียวจึงรีบออกตามหาให้โยดาและสมโจยได้จังหวะจึงรีบเอาแพะหนีไปสมโจยกำลังหาคนซื้อแพะแต่บังเอิญไปเจอกับปาเกียวก่อนสมโจยจึงโชว์เหลี่ยมโดยบอกปาเกียวว่าฉันรู้แพะแกอยู่ไหนแต่ต้องจ่ายเงินมาก่อนเมื่อสมโจยได้เงินแล้วจึงพาปาเกียวมาดูแพะที่โยดากำลังจับไว้อยู่ปาเกียวแกะเชือกแล้วมัดตัวเองทำเหมือนว่าตัวเองเป็นแพะสมโจยอุ้มแพะออกไปโยดาเห็นจึงงงว่าเอาแพะไปตอนไหนจึงหันไปมองแพะที่จับไว้เมื่อโยดาหันมาปาเกียวจึงบอกว่าจ๊ะเอ๋โยดามาช่วยก้มเก็บสบู่ให้พี่หน่อยได้ไหม โยดาทำภารกิจขโมยกล่องทองของปาเกียวเมื่อได้มาแล้วแต่กล่องล็อกกุญแจอยู่โยดาจึงรีบเอากล่องไปที่ร้านตัดเหล็กเมื่อปาเกียวรู้ตัวว่ากล่องหายจึงเปิด จี พี เอส เพื่อจะตามหากล่องทองเมื่อช่างตัดกุญแจออกโยดาจึงเปิดดูด้านในซึ่งด้านในก็มีทองจริงๆโยดากับซูดานจึงรีบเอากล่องทองไปซ่อนไว้แล้วก็ไปบอกกับเศรษฐีว่าฉันมีทองมาขายขณะที่ปาเกียวตาม จี พี เอส ก็มาเจอปาเกียวรีบเอาทองออกไปเก็บโยดาพาเศรษฐีมาแล้วบอกกับเศรษฐีว่าเรามีของดีอยู่ในนี้โยดาบอกว่านับหนึ่งถึงสามฉันจะเปิดแล้วนะหนึ่ง สอง สามเซอร์ไพรส์ โยดาปล่อยหินใส่รถปาเกียวปาเกียวจึงรีบออกมาดูว่าใครเป็นคนทำจังหวะนั้นซูดานก็วิ่งมาหลอยเอากุญแจรถไปปาเกียวเข้ามาในรถจะสตาร์ทแต่ไม่มีกุญแจคิดว่าตัวเองทำหายจึงรีบไปที่ร้านปั๊มกุญแจโยดากับซูดานได้โอกาสจึงรีบพากันขับรถหนีไปเมื่อปาเกียวพาช่างมารถก็ดันหายไปส่วนโยดาให้เงินกับซูดานแล้วบอกว่ารถคันนี้เป็นของฉันคนเดียวขณะที่ปาเกียวกำลังตามหารถบังเอิญเจอขอทานขอความช่วยเหลือให้ช่วยถือกระเป๋าเข้าไปในบ้านด้วยความที่ปาเกียวเป็นคนดีจึงช่วยยกจังหวะเปิดประตูเข้าไปในบ้านปาเกียวเจอโยดากำลังล้างรถของตัวเองอยู่ปาเกียวรีบวิ่งไปจับโยดาแล้วบอกว่าอีหนูถอดกางเกงเดี๋ยวนี้ โยดาเอาจอบอีเตอร์มาเจาะล้อรถของปาเกียวแล้วรีบวิ่งไปซ่อนปาเกียวเมื่อเห็นว่ารถยางรั่วจึงรีบวิ่งไปหาร้านปะยางเมื่อโยดาได้โอกาสจึงรีบเอาล้อสำรองมาเปลี่ยนปาเกียวมาถึงร้านปะยางก็บอกช่างว่าขอซื้อล้อหนึ่งอันส่วนโยดาเปลี่ยนยางเสร็จแล้วก็รีบเข้าไปในรถจะขับรถหนีไปแต่รถไม่มีกุญแจจึงสตาร์ทไม่ได้แต่ที่แย่ไปกว่านั้นคือรถล็อกอัตโนมัติห้ามคนออกปาเกียวมาถึงก็งงว่าทำไมล้อรถเปลี่ยนเสร็จแล้วแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรซูดานรีบเอาหลักฐานมาให้ปาเกียวดูเมื่อปาเกียวเห็นจึงรู้ว่าโยดาเป็นเด็กหัวขโมยปาเกียวจับโยดาไปพร้อมกับบอกว่า
ออกมานี่ ไอเด็กหัวขโมย
ซูดานวางกับดักรถปาเกียวโยดาได้โอกาสจึงรีบงัดหลังรถขณะที่ปาเกียวกำลังกลบดินโยดาก็ตัดกุญแจออกแล้วรีบพาสาวลงจากรถหลังจากนั้นก็เอาไปยัดไว้ในกล่องเมื่อปาเกียวกลบดินเสร็จก็รีบขับรถออกไปโยดาจึงรีบพาสาวหนีปาเกียวที่เพิ่งรู้ตัวว่าสาวหายไปจึงรีบออกตามหาโยดาบอกกับซูดานว่าแกเอาคนนี้ไปส่วนโยดาก็เอาเสื้อผ้ามาให้สาวของตัวเองเมื่อสาวเปลี่ยนเสื้อเสร็จแล้วก็พากันไปด้านนอกจังหวะนั้นสาวเจอเศรษฐีหนุ่มจึงทิ้งโยดาแล้วไปกับเศรษฐีหนุ่มปาเกียวบังเอิญเห็นถุงของโยดาว่ามีเสื้อของสาวตัวเองอยู่จึงวิ่งไปจับโยดาแล้วบอกกับโยดาว่ามาเป็นสาวของพี่ซะดีๆนะอีหนู ส้มโจยเหลี่ยมขับรถมาตัดหน้าปาเกียวส่วนโยดาได้จังหวะก็รีบขโมยถังน้ำมันเสร็จแล้วโยดาไปถามปาเกียวว่าเกิดอะไรขึ้นปาเกียวบอกไอ้นี่มันมาขวางทางโยดาจึงเอารองเท้าปาไล่ส้มโจยพอปาเกียวขับผ่านไปโยดากับส้มโจยรีบเอาน้ำมันมาแบ่งกันปาเกียวเอาน้ำมันมาส่งให้เศรษฐีแต่เพิ่งเห็นว่าน้ำมันหายไปจึงเอาน้ำมันที่เหลือเข้าบ้านก่อนส่วนโยดาก็ตะเวนขายน้ำมันเศรษฐีที่เดินออกมาบังเอิญเจอโยดากำลังขายน้ำมันอยู่จึงไปถามปาเกียวว่านั่นใช่น้ำมันเธอไหมปาเกียวบอกใช่เศรษฐีจึงโชว์เหลี่ยมเรียกให้โยดามาทำเหมือนว่าจะซื้อน้ำมันแล้วบอกโยดาให้เข้ามาในบ้านพอโยดาเข้ามาเท่านั้นแหละโยดาถึงกับสะดุ้งวิ่งหนีปาเกียว ปาเกียวก็บอกว่ามาม่าเด็กดื้อฉันจะตีก้นเธอ โยดาตัดกระเป๋าเงินของส้มโจยทิ้ง แล้วบอกให้ส้มโจยจอดรถโยดาจ่ายเงินค่ารถให้ส้มโจย จังหวะที่ส้มโจยจะเอาเงินเก็บในกระเป๋ากลับพบว่ากระเป๋าหายไปส้มโจยเรียกให้โยดามาช่วยหาโยดาจึงบอกว่าก็อยู่ด้านหลังนู่นไงส้มโจยรีบวิ่งไปเก็บกระเป๋าเงินด้วยความเหลี่ยมของโยดา จึงรีบบิดมอไซค์ของส้มโจยหนีไปโยดาเอารถมารับสาวส้มโจย วิ่งไปฟ้องปาเกียวปาเกียวเปิด จี พี เอส และตามมาส่วนโยดาก็ปั๊มปั๊มกับสาวอยู่ เมื่อเสร็จกิจโยดาออกมาเจอกับปาเกียวปาเกียวจึงเหลี่ยมบอกให้ไปส่งหน่อยเดี๋ยวให้ตังค์โยดาร้อนเงินเลยขับไปส่งพอมาถึงปาเกียววิ่งไปถามส้มโจยว่าใช่คันนี้ไหมส้มโจยบอกใช่ทั้งคู่วิ่งมาอุ้มตัวโยดา แล้วบอกกับโยดาว่ามาปั๊มปั๊มกันเถอะ